สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นเทพแห่งสงคราม เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้นะคะ เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็ง การทะนงตัวนะคะ ดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ และเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก การโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะ ส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีค่ะเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มีบทบาทอย่างมาก เพราะเป็นการโคจรวิปริตโคจรถอยหลัง ถอยหลังถึงขั้นว่าออกจากราศีกรกฎมาอยู่ที่ราศีมิถุน ถอยหลังไปหนึ่งราศีแบบนั้นเลยนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรวิปริตเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าแรงสั่นสะเทือนหรืออิทธิพลจากการที่ดาวพระอังคารโคจรวิปริตในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวพระอังคารสำหรับตัวคุณนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรวิปริตถอยหลังมาอยู่ที่ราศีมิถุน มาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ดังนั้นแรงกระเพื่อมที่จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎ มันก็ค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลอย่างชัดเจน คือคุณจะได้รับผลจากการโคจรวิปริตของดาวพระอังคารชัดเจนนะชัดเจนในแง่ใด ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในแง่ของการเจอกับปัญหาหรืออุปสรรค เพราะดาวมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สมัยไม่อยากจะให้คุณยึดอยู่แค่ดาวเดียว ว่าดาวเดียวโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแล้วจะส่งผลทำให้ชีวิตคุณเจอแต่ปัญหา หรือเรื่องราวหนักอกหนักใจตลอดไปหรือไม่ มันก็ไม่ใช่แบบนั้น ดาวที่อยู่บนจักรราศีมีทั้งหมดสิบดวง ดาวเดียวที่มาอยู่ในเรือนวินาศมันอาจจะส่งผลต่อคุณในบางเรื่องบางราวบางมุม หรือบางช่วงจังหวะมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ก็อยากจะทำความเข้าใจกับชาวลัคนาราศีกรกฎแบบนี้กันก่อนนะคะ ชาวกรกฎคะ การที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวเจ้าเรือนกัมมะมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศให้ระมัดระวังเรื่องของการงาน งานมีเกณฑ์ที่จะล่าช้าหรือได้รับผลกระทบในเชิงลบ ภารกิจส่วนตัว การเรียนการศึกษาหรือกิจกรรมทางการงานต่างๆ มันจะมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แผนที่คุณวางไว้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้มันเป็น อยากจะให้มันเกิด อยากจะให้มัน เอ่อ มีสิ่งนี้ ปรากฏว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นค่ะ เกิดความผันผวน เกิดความแปรปรวน เอาแน่เอานอนไม่ได้ ใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจคุณกำลังดำเนินงานอะไรไปแล้วคุณอาจจะถูกเลิกจ้างกระทันหันหรือสั่งหยุดให้ทำงานงานนั้นแบบกระทันหันหรืออยู่ดีๆก็มีปัญหากับลูกน้องบริวารหรือบางทีนะคะถ้าคุณเป็นลูกน้องบริวารคุณอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันในบางเรื่องมีเรื่องของการงานที่มันเกิดการผันผวนอย่างฉับพลันโดยที่คุณตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันนี่เป็นผลกระทบจากการที่ดาวพระอังคารโคจรวิปริตมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎคะให้ระมัดระวังเรื่องความล่าช้าทางด้านการทำงานด้วยนะเพราะว่าเมื่อดาวการงานถอยหลังเนี่ยคุณอยากจะสำเร็จในโปรในโปรเจกต์เนี้ย ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนอันนี้สมมุตินะเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคุณได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งแล้วคุณอยากจะทำให้มันเสร็จภายในหนึ่งเดือนหรือลูกค้าอาจจะกำหนดระยะเวลามาให้คุณก็ได้แต่สุดท้ายมันไม่เป็นไปตามนั้นน่ะมันถูกเลื่อนออกไปมัน late ออกไปมันขยับออกไปปรากฏว่าสองเดือนจึงจะสำเร็จหรือเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนคะให้รอบคอบในเรื่องนี้ให้ดีงานมีเกณฑ์ delay งานมีเกณฑ์ล่าช้ากว่าปกติหรืออาจจะเจอกับคนที่ทำให้มันติดขัดทำให้เกิดความล่าช้าลักษณะนี้ก็ได้ และชาวลัคนาราศีกรกฎคะนอกจากเรื่องของความล่าช้าแล้วเนี่ยการที่ดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศมันหมายถึงปุบปับฉับพลันมันเหมือนเอ่อเจอเรื่องกระทันหันนะคะฉับพลันทันด่วนอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณอาจจะได้รับคำสั่งเร่งด่วนจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานจากลูกค้าจากเจ้านายนะคะต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้หรืออยู่ดีๆก็มีเรื่องของการส่งตัวไปอบรมสัมมนาอ่ะอีกสองวันจะต้องเดินทางแล้วนะอยู่ดีๆเพิ่งมาบอกเราเราไม่ได้รู้ล่วงหน้ามานานหลายวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องกระทันหันที่จะเข้ามาแล้วคุณอาจจะตั้งตัวไม่ทันตั้งรับไม่ทันรับมือไม่ทันและมันส่งผลทำให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎแปรปรวนค่ะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะหงุดหงิดกับคนรอบข้างโดยเฉพาะการหงุดหงิดกับคนที่อยู่ในวัยหรือรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณหงุดหงิดกับบุตรบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะไม่ได้ดั่งใจอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงคนรอบข้างก็ตามอารมณ์คุณไม่ทัน นะดังนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของอารมณ์ให้ดีชาวลัคนาราศีกรกฎคะระยะนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดหรือการเจรจาด้วยเพราะว่าดาวพระอังคารวิปริตมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพุธมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่อริคู่ศัตรูดาวพระพุธและดาวพระอังคารไม่ถูกกันและพอดาวพระอังคารมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวที่ไม่ถูกกันมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการคุยการสื่อสารนะคะที่คุณต้องการจะสื่อสารไปถึงผู้รับสารอย่างหนึ่งแต่ผู้รับสารเขาเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นให้รอบคอบย้ำคิดย้ำทำหรือว่าแจกแจงรายละเอียดให้มันดี การเจรจาการพูดคุยการบอกกล่าวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะบางทีคนสองคนไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเพราะว่าสื่อสารกันน้อยไม่ค่อยได้คุยมีปัญหาในเรื่องของการคุยการสื่อสารนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันมีจังหวะที่คุณจะได้ประโยชน์จากการพูดการเจรจาถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกรกฎมีการสื่อสารผ่านทางออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียหรือการทำงานที่ต้องข้องเกี่ยวกับคนที่คนที่อยู่ทางไกลอันนี้จะมีมุมที่ดีมากนะ ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกรกฎณปัจจุบันนี้เนี่ยโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีดังนั้นสมัยมองว่าการพูดหรือว่าการแสดงออกทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์การทำคอนเทนต์การนำเสนอการ present หรือการติดต่อกับทางไกลทางต่างประเทศมันยังเป็นมุมที่ดีอยู่นะคะเราต้องพิจารณาดูดาวหลายดวงต้องให้น้ำหนักกับดาวหลายดวงไม่ได้มองแค่ดาวพระอังคารเพียงดวงเดียวนะคะสิ่งที่โดดเด่นต่อตัวคุณประการต่อมาคือเรื่องของไอเดียความคิดความเห็นนะคะการจัดการเรื่องราวเฉพาะหน้านะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าคุณจะมีไหวพริบปฏิภาณดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะส่วนสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังหน่อยชาวกรกฎคะให้ระมัดระวังการถูกปฏิเสธการถูกเลื่อนหรือการถูกบีบคั้นด้วยเวลามีแรงกดดันมีเรื่องราวที่คุณจะต้องแบกรับแล้วมีเวลามาเป็นตัวกดดันอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องอาศัยความรอบคอบถ้าช่วงนี้ทำอะไรไม่รอบคอบทำอะไรไม่ละเอียดนะมันมีเกณฑ์เสียหายแล้วต้องกลับมาแก้ซ้ำแล้วซ้ำอีกวนลูปอยู่เป็นอย่างนั้นคุณต้องอาศัยความรอบคอบให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎอยากจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการทำงานเน้นหนักไปที่เรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณบุตรบริวารลักษณะนี้นั่นเองนะคะชาวกรกฎคะ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพุธมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยก็ต้องแจ้งเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าเพลียนะคะหมดแรงหมดไฟหมดกำลังใจเพราะดาวพระอังคารมันเป็นดาวของนักสู้เป็นดาวของนักรบเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการลุยการบุกเบิกการริเริ่มเป็นดาวของพลังงานการดิ้นรนความขยันขันแข็งการกระตือรือร้นแต่พอมาอยู่ในเรือนวินาศแล้วมาแบบวิปริตด้วยมาแบบการโคจรถอยหลังด้วยมันจะทำให้เรารู้สึกหมดไฟหมดแรงหมดพลังเหนื่อยล้าท้อถอยไม่มั่นใจไม่มีกำลังใจรู้สึกหดหู่อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆพูดคุยกับตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็มองว่าสิ่งไหนที่เราเคยทำได้ดีมาตลอดให้กำลังใจไปในสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าริเริ่มบุกเบิกโดยใช้พลังงานแบบที่คุณเคยทำแบบนั้นมาริเริ่มในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นมุมมองที่ดีมากกว่านั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ